อีกหนึ่งคนที่เรียกว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาอยู่ในนะหน้าหนังสือพิมพ์แล้วก็หน้าสื่อออนไลน์ที่เกี่ยวกับเรื่องของข่าวเกี่ยวกับเรื่องของลอตเตอรี่นะคุณผู้ชมเป็นใครไม่ได้ครูปรีชาเอ๊ะครูปรีชาล่าสุดเป็นยังไงอะไรแบบไหนล่าสุดคุณผู้ชมนะคะปรากฏว่าทางด้านของครูปรีชาใคร่ครวญนะคะอีกหนึ่งคนเนี่ย นะคะที่หลายคนพูดถึงเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เปิดตัวมาเป็น นะคะว่าที่ผู้สมัครสสกาญจนบุรีเขต1กับพรรคการเมืองหนึ่งแล้วก็มีการแถลง นะที่โรงแรมทาวน์อินทาวน์ ซึ่งการเปิดตัวของครูปรีชาในครั้งนี้เนี่ย เรียกว่าอะไรก็เรียกว่าโอ้โห สร้างความฮือฮาให้กับชาวกาญจนบุรีเป็นอย่างมากเลยนะ ข้อมูลเนี่ยบอกว่าครูปรีชาเนี่ยตัดสินใจลงสมัครเป็นสสกทมเขต1ในนามของพรรคประชากรไทย นะคะแล้วก็มีการเปิดตัวที่สำนักงานใหญ่ของพรรคประชากรไทยบอกแบบนี้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายพรรคติดต่อทาบทามให้มาลงสมัครนะแต่ทีเนี้ยส่วนตัวครูปรีชาชื่นชอบพรรคนี้มาตั้งแต่เด็กสมัยนั้นเนี่ยชอบนายสมัครสุนทรเวชปราศัยมากอดีตหัวหน้าพรรคท่านก็เก่งเป็นทั้งอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอดีตรัฐมนตรีที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลแล้วก็เป็นพรรคที่ใกล้ชิดประชาชนตัวครูปรีชาก็อยากใกล้ชิดประชาชนอยากเห็นประชาชนมีความเท่าเทียมกันกินดีอยู่ดีมีความสุขก็เลยมาลงสมัครชิงสสกาญจนบุรีในครั้งนี้นั่นเองนะคะส่วนนโยบายส่วนตัวเนี่ยครูปรีชาบอกว่าถ้าได้รับเลือกเป็นสสครูปรีชาก็จะนะคะในฐานะที่เคยเป็นครู ก็เน้นเรื่องแรกเลยเรื่องอะไร เรื่องของการศึกษาเป็นอันดับแรกแล้วก็จะผลักดันไม่ให้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาจะให้ซื้อได้อย่างเท่าเทียมในราคา80 บาท นะคะแล้วก็เรียกว่ายิ้มอย่างมีความสุข ยิ้มอย่างมีความสุขซื้อหวยอย่างมีความสุขเลือกครูปรีชาครับนะ นี่เหมือนสโลแกนหรือเปล่าคะครูปรีชานะคะครูปรีชาก็บอกอย่างนี้นะก็ต้องมาลงนะคุณผู้ชมมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับเขตเลือกตั้งนี้นะครูปรีชาบอกว่า แน่นอน สิ่งที่ไม่ถามไม่ได้คดีหวย30 ล้านที่ผ่านมาเนี่ยจะส่งผลกระทบกับการเลือกตั้งหรือเปล่านะครูปรีชาบอกว่าทุกปัญหามันก็เกิดขึ้นแล้วก็แก้ไขได้แล้วก็ยืนยันว่าการลงสนามเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายเลือกตั้งแต่อย่างใดนะผมมั่นใจว่าจะชนะเลือกตั้ง 100% ความจริงก็คือความจริงนั่นเองนะคะก็ต้องไปดูนะคุณผู้ชมในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะนะคะ กาญจนบุรีเขต1จะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันก็เรียกว่าคึกคักมีทั้งคนดังคนในแวดวงนะที่อยู่ในหน้าข่าวนะก็มาลงสมัครกันแล้วก็แน่นอนว่าก็คงจะมีนะคะทางด้านของอดีตสสนะคะที่ครองใจคนในพื้นที่เป็นกำลังใจให้ทุกพรรคนะคะให้ทุกพรรคนะที่มาลงกันนะคะทีนี้พาไปดูกันอีกหนึ่งคนนะคะที่เรียกว่าออกมาพูดถึงครูปรีชา หลังจากที่ครูปรีชาเขาก็ตัดสินใจอย่างที่บอกล่ะคุณผู้ชมนะมาลงสนามการเลือกตั้งในพื้นที่กาญจนบุรีเขต1นี่เลยคนที่ใกล้ชิดเจ๊บ้าบิ่น เจ๊บ้าบิ่นใช่ไหมคะคุณรัตนาพรสุภาทิพย์นะอีกหนึ่งแม่ค้าขายสลากกินแบ่งคนดังในคดีหวย30ล้านเนี่ยก็พูดถึงครูปรีชาใช่ไหมคุณผู้ชมบอกว่าพอทราบข่าวครูปรีชาลงสมัครสสจากสื่อเนี่ย ตัวเองก็รู้สึกว่าการที่ครูปรีชาลงสสก็มาจากความตั้งใจดีของครูนะซึ่งอยากจะพัฒนาบ้านเมืองส่วนจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนแค่ไหนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องรอดูอีกครั้งส่วนเรื่องนโยบายสลากกินแบ่ง80 บาทที่ครูปรีชาเนี่ยพูดถึงนั้นเนี่ยยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ทำได้ยากเพราะว่าเป็นปัญหาที่มีมานานแล้วก็ต้นตอปัญหาก็ไม่ได้อยู่ในระดับชาวบ้านแต่อยู่ตั้งแต่ระดับบนที่สลากออกมาจากกองสลากแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าแพงเพราะอะไรหรือใครทำให้แพงแต่สลากมาถึงผู้ค้าเนี่ยก็แพงแล้วจึงถือว่าเป็นเรื่องยากมากในการแก้ไขปัญหาแต่หากครูตั้งใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็ขออวยพรให้ครูปรีชาประสบความสำเร็จในการลงสมัครเลือกตั้งครั้งนี้นั่นเองนะคะหากยังจำกันได้นะคะก็เรียกว่ามีกำลังใจมี FC ของครูปรีชาที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นั่นเองนะคะทีนี้ขอสั้นๆขอสั้นๆนะคะขอสั้นๆไปดูทางฝากฝั่งของทนายตั้มหน่อยทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะก็ออกมาพูดถึงครูปรีชาด้วยเช่นกันนะคะหลังจากที่ครูปรีชาเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาจะมาเป็นว่าที่สสในเขตนะ1ของกาญจนบุรีทนายตั้มบอกว่าอะไรทนายตั้มบอกว่า ยินดีกับชาวกาญจนบุรีด้วยนะครับมีครูคนดังลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยแต่ยังไงครูอย่าลืมนะครับเรามีนัดเดทกันที่ศาลอีกหลายคดีคิดถึงจังนะคะโอ้ออกมายินดีนะคะแล้วก็ออกมาพูดถึงนัดหมายกันที่ต้องเจอกับครูปรีชานั่นเองเรียกว่านะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ยังคงต้องติดตามกันทั้งในส่วนของคดีแต่ว่าในส่วนของการมาเป็นว่าที่สสกาญจนบุรีเขต1ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ดูข่าวจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะคะ